นี่เรา อันนี้เราเรารออะไรกันเนี่ย รอเวลาดู เอฟ ซี ครับ อันนี้น่าจะเป็นคนอีสานทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ย
บึงกาฬซิตี้
อันนี้บึงกาฬครับนี่อยู่ไหนครับพี่
บุรีรัมย์รับมาครับ
โอ้ลำไปมาด น้องหงครับบุรีรัมย์ อยู่ไหนนะ นครพนมเจ้า อุดรครับนี่มีแต่คนอีสานเลยมาเจอกันครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้วันผมผมคนต่างประเทศครับ อันนี้เรารอเวลากันใช่ไหม รอติดเวลา
เขาปล่อยแล้วเขาปล่อยแล้ว
เท่าไหร่นะ
ปล่อยแล้วห้าโมงครึ่ง
ก็นี่ไงครึ่งแล้วเนี่ย
ปล่อยแล้ว เขาโบกปล่อยแล้ว
คันแรก
ไปไป
เราต้องมีคิวด้วยเหรอ
เดี๋ยวไปรอ
เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ เลาะๆแถวโรงโม่นี่เนี่ยไม่ไปไหนหรอก ดูไอ้ตรงร้านค้าต้นมะม่วงอ่ะ รถผมจอดตรงนั้นแหละ ร้านค้าอยู่ขวามือก่อนจะเข้าโรงโม่ร้านสุดท้ายอ่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวผมจะรอโมเตคันนี้อีก ยังไม่เสร็จงานยังไม่เสร็จ ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เค เอฟ เค เอฟ ซี เยอะแยะเลยอ่ะ เบาได้เบา เบานะเบานะ เราลงเสร็จเรียบร้อย แทบทุกคันเลยอ่ะ
รู้จักพี่หมดละ
เออ ไม่มีใครรู้จักนิ่มเลยอ่ะ
เราห่างหายไปจากโซเชียล
นานแล้วใช่ไหม
โอ้หลายเดือนแล้วนะปีนี้มาก็ แต่ออกจากประพินอ่ะ ก็ไม่ค่อยเข้า
ก็ไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่นะครับก็คนไม่มีสังคมอยู่แล้วนะดูหน้าตาก็รู้ เฉยๆอย่างเงี้ยจะมีใครเอาเนาะ
ทำแต่งานไงใครจะมาสน
ใช่ เออใครจะมาสน แถมยังไม่มีเวลาให้เขาอีกใช่ไหม
ทำแต่งานอย่างเดียวไม่มีเวลาให้ใครเลยครับ
นี่ จีบได้เปล่า ถ้าเขามาจีบจีบได้เปล่า จีบได้แต่
จีบได้แต่ว่า
แต่แต่ไม่เอาใช่ไหม
ใช่อยู่คนเดียวดีกว่า
อยู่คนเดียวดีกว่า
มันสบายใจ
สบายใจกว่าครับ
ไม่ต้องมีหึงมีห่วงกันอย่างเงี้ย
นี่อย่ามาดราม่ากันนะครับผมไม่ได้มาจีบน้องนะครับผมมาถ่ายคลิปนะครับ กรุณาอย่าคิดนู่นนี่นั่นนะครับ ใช่ไหมนิ่ม
ค่ะ มาถ่ายคลิปเฉยๆนะ
ดูอะ
ดราม่านะ
น้องแบบเหงื่อเหงื่อแตก
ร้อน
เออลืมถามว่าคนที่ไหน
คนด่านขุนทดโคราชค่ะ
อ้าวคนอีสานอีก ถ้าด่านขุนทดก็พูดภาษาแบบไหน
มันแล้วแต่
ดึงไหม
แล้วแต่โซนบ้านหนูเขา
อ๋อ ลาวไหม
ไม่ลาวนะ
อ๋อไม่ลาว
ก็ไม่เชิงไม่เชิงโคราช
ไม่เชิง ไม่เชิงว่าโคราชด่านขุนทดก็โคราชนั่นแหละเออ
ก็ใช่แต่ว่าคำพูดอะไรอย่างเงี้ยการพูดอะบาง เขาเรียกอะไรบางตำบลอะ บางหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็
แล้วตอนออกต้องเอาเอกสารอะไรด้วยไหม
ไม่ต้องนะ
อ้าวแล้วไอ้นู้นล่ะจอดเอาอะไรอ่ะ
มันเขายื่นหรือเปล่า เขาไปไอตอนที่ว่าเข้ามาติดด่าน
อ๋อ
มันมีรถทยอยเข้ามาอยู่ช่วงหนึ่งอะ
เออเออเออ
น่าจะแลกบัตรเขาแต่เราไม่ได้แลกเราเข้ามาก่อนเวลา แต่ถ้าถึงตรงเมื่อกี้
แค่นี้เดียวอ่ะ
นิดเดียวแค่นั้นแหละไปข้างในอ่ะมันติด
เขา เอ่อพนักงานออกหรือเปล่า
น่าจะใช่มันเป็นเวลาเลิกงาน
อืมเป็นเวลาเลิกงานเขาด้วยห้าโมงไง
ใช่
ก็เขาก็ทำถูกของเขาแล้ว เราก็ติดเวลาแค่เมื่อกี้เรา ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ห้าโมงห้าโมงครึ่ง
แต่ถ้าตรงนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเริ่มมันจะกระโดดกว่ารถพ่วงนะ เนี่ยแต่รถพ่วงมันไปได้ ตึง เออ รถเปล่ากับรถหนักคนละอย่างกันเลยเว้ย ถ้าแกทักมาบอกยังจอดตอนไหน
เออเขาไม่ค่อยมา อันนี้กับเราหรอกเขาสั่งงานเราแล้วไปจบ
อ๋อวิ่งจนจบงาน
ใช่อยู่ที่เราวิ่ง เราทำเยอะเราก็ได้เยอะเราทำน้อยเราก็ได้น้อย
ใช่ไหม ถ้าเขาสั่งจอดก็จอด
ใช่ถ้าเราจอดก็ต้องจอด
วันนี้กี่เที่ยวเนี่ย
<laughs> มันไม่มีงานวิ่งอะ
อันนี้กี่เที่ยวแล้ว
อันนี้ห้าเที่ยวกำลังไปเอาเที่ยวที่หก
ฮะ หก
ก็ได้เท่ากัน ไม่เกินกัน
ไอ้นางหกเที่ยวแล้ว
เพราะว่ามันหินมันคนละโซนด้วย
ไอ้นางหกเที่ยวแล้ว
เร็ว เมื่อเช้าหนูมาเจ็ดโมงแล้ว เขาตักตีห้า
ไอ้นางเมื่อคืนมันตื่นตีเท่าไหร่วะ ตีสาม
ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าต้องตื่นมาเอาคิวไงถ้าเรา
ไม่มันตื่นไปเติมการ์ดก่อน
ใช่ ถ้าเราเติมตอนเย็นอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องออกมาเติมตอนเช้าเราก็ไปรอใส่หินได้เลย
ใช่ ใช่
เราจะนอนเต็มที่กว่า
ใช่ มันแล้วแต่คนคิดด้วยแหละ
มันแล้วแต่ว่าเรา
สมองคนเรามันไม่เหมือนกันความคิดแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกัน
ใช่บางคนติดธุระอะไรเงี้ยเขาก็รีบกลับก่อนค่อยไปเติม
อืม ถ้า
เพราะว่าถ้าช่วงเย็น มันรถมันเยอะอ่ะมันมีปั๊มเดียวเนาะ
ใช่ เนี่ยก็เจอ เอฟ ซี กันโอ้โห เนี่ยเมื่อกี้นี่แทบทุกคันเลยเนี่ยจอดอยู่เนี่ยข้างหน้าเนี่ย รู้สึก
ทรงประกรณ์บริษัท
อบ อบอุ่นดีนะแบบเจอ FC เยอะๆอย่างนี้มาแบบโอ้ อย่างอย่างเราเข้าไปลงโม่ก็ต่างคนต่างไม่ได้ลงอ่ะพูดง่ายๆ
คือมันลงไม่ได้มันไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้คุยกันแบบเนี้ย
ทำเที่ยวอย่างเดียว
ใช่ ต่างคนต่างวิ่งอย่างเดียว
เพราะว่าเขาไม่ค่อยอยากลงกันไงในโรงโม่เพราะว่ามันต้องแต่งตัวต้องเป็นระเบียบ
ใช่
เขาเลยไม่ค่อยอยากลงรถกัน
อยู่หน้ารถสบายที่สุดแล้วลงแค่เวลาไปเซ็นตั๋ว แค่นั้นเองครับ
ใช่แค่ลงแค่ช่วงเวลานั้นเรายังต้องแต่งตัวเลย ใส่รองเท้า safe ตรง safety ทุกอย่าง
เนี่ยฝาท้ายเนี่ยโคตรสุดยอดเลยเนี่ย แต่ผมไม่กล้าไปรีวิวตอนมันยกดำอ่ะ อย่างเท่เลยเอ้ยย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 
เหมาะมากเลยกระวิ่งใหญ่ๆนะ
พี่ใหญ่
กระบะอะไรนะ
กระบะแม่งเป็นรถเล็กไปเลยอ่ะ เออมันก็รถเล็กอยู่แล้วอ่ะเป็นมดอ่ะ อือ อือ รางรถไฟครับ คันไหนบีบแต่ปะนู่นคันนู้นบีบแต่ ปอปัดปอปัดปอปัดปัดปัดปารัตตตตา แล้วเรา นี่ก็ช่วงเลิกงานก็ รถก็อาจจะเยอะหน่อยครับ รถก็อาจจะวุ่นวาย ตามสเต็ป รถวิ่งเส้นนี้ทั้งวันเลยนะ ตั้ง
ไม่ได้ไม่ได้ทั้งวัน
ตั้งแต่ตีห้าเลยอ่ะ
ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
มีใครขอสามชาไหมดูดิ มีไหม มึงไม่ได้ดู TikTok หรือไงวะ
มันเป็นเขตโรงงานด้วยไง
อืม โรงงานไม่เท่าไหร่อ่ะ ต้องเจอนักเรียนอ่ะโอ้โห ไม่ต้องสืบเลย
ขอสามชา
อืม รถกระบะยังโดนอ่ะ นั่นเป็นรถบริษัท วิ่งเอาวิ่งเอาเลยจวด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 ครับทำเที่ยว ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถเปล่าดีนะมันเป็นสองเลนวิ่งง่ายหน่อย
ใช่
ดีอย่างหนึ่ง แต่ลุงโม่ดีนะลุงโม่อยู่ใกล้ด้วย แต่ลุงโม่อะไรผมไม่รู้จักครับ มันก็ติดไฟแดง
มันเป็นไฟแดงที่นานมาก
ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป ใช่ไหมนิ่มจ๋า
ๆค่ะ
เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย